So, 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 so. The way I used to love you, no, I don't no, no, no. We don't talk anymore. Oh, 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 talk anymore. So, so, so. The way I used to love you, oh, I don't wanna know. Wasted. And the more I drink, the more I think.
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Palmmyzan Saki นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A EP 2 นั่นเองนะคะ เพราะว่าลืมคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขามาคอมเมนต์ที่หลังเราก็เลยจะตอบนะคะ ก็คือชอบเพลงอะไรนะคะชอบเพลงสากลเพราะๆโดนใจวัยรุ่นนะคะ ชื่อไปค้นหากันได้นะ เพลงที่เปิดอยู่ก็เป็นมิกในเพลงสากลเพราะๆโดนใจวัยรุ่นนะคะ ชอบเพลงเกาหลีหรือเพลงสากล สากลค่ะ โอเคนะคะ ก็ไม่กี่คำถามหรอกนะคะ บ๊ายบายค่ะ